สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่เจียวกันนะคะ มาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเอาไข่ไปเก็บไว้ในที่สำหรับเก็บไข่ก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักที่เราจะใส่กันนะคะ วันนี้เราจะใช้ก็คือต้นหอมผักชีกับแครอทนะคะ เมื่อเราล้างต้นหอมผักชีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหั่นซอยๆๆๆนะคะ ให้มันเป็นแว่นๆเล็กๆเนาะเอาไว้ใส่ไข่ จากนั้นก็เอาแครอทนะคะ ปอกเปลือกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเนาะ แล้วก็เราจะมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ซึ่งเราทำเนี่ยเราก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จากนั้นเราก็เอามาหั่นตามขวางอีกครั้งหนึ่งนะที่เห็นในคลิปเนี่ยเห็นไหมคะ เราจะหั่นแบบนี้นะ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบลูกเต๋านะคะ หั่นไปเรื่อยๆนะ หั่นไปเรื่อยๆจนแบบพอที่เราจะใส่นะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่3ฟองนะคะ เราก็จะหั่นพอประมาณนึงเนาะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าเราใส่ผักใส่หมูหรือใส่อะไรที่มันเยอะมากเกินไปอะค่ะทุกคน มันจะทำให้ไข่ของเรานะคะ ไม่ค่อยติดกันเป็นแพเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่เครื่องพวกนี้เยอะนะคะ ไข่จะได้สวยนะ มาเดี๋ยวเรามาตอกไข่กันนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่นะคะ เบอร์0 จำนวน3ฟองค่ะเมื่อเราตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ที่เราใช้นะคะก็จะเป็นซอสภูเขาทองเนาะ ตัวนี้ฝาสีเขียวนะคะ แล้วก็จะใส่ต้นหอมกับแครอทที่เราหั่นไว้นะคะค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะ ใส่ผักลงไปเลยที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ มาระหว่างตีเราก็จะตั้งไฟไว้รอด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะกันนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันนะลงไป ไฟที่ใช้นะคะ เราจะใช้ ไฟ แรงเนาะ แล้วก็ไฟกลางนะคะ แล้วก็มารอน้ำมันเดือดนะคะ เวลาเทสเนาะทุกคน เราก็หยดไข่ลงไปนะคะ นี่ถ้ามัน ร้อนแล้วหรืออะไรเนี่ย เราก็เตรียมตัวเทไข่เราได้เลยค่ะ เราก็เทไข่ลงไปนะคะ ในจังหวะนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ ดันไข่ที่ยังไม่สุกนะคะ ให้มาอยู่ข้างล่างนะ ไข่จะได้สุกทั่วๆกันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ค่ะ จากนี้เราก็จะมากลับกันนะคะ แล้วก็คว่ำลงไปเลย ใครชอบสุกมากหรือแบบกรอบๆยังไง ทุกคนเลือกได้เลยนะ เอาที่ตัวเองชอบนะคะ แต่เราจะชอบแบบว่าไม่ค่อย เกรียมมากๆเนาะ เอาแค่พอประมาณนึง ค่ะ เมื่อได้ที่แล้วนะ เราก็จะมาตักใส่จานกันนะคะ ไข่เจียวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ